สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ 8 สิงหาคม พ.ศ. 2567 นะพี่น้องเนาะนะครับ คลิปนี้ดอลลาร์มีตัวเลขแนวทางของปู่โนนสวรรค์นะครับ มานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับ ตัวเลขแนวทางของปู่โนนสวรรค์นะครับ เป็นเลขติด เลขวิ่ง แล้วก็เลขจับคู่ พร้อมกับเลขดับตามสูตรพี่น้องนะครับผม ดับของปู่โนนสวรรค์เนี่ยเอาอยู่มาหลายงวดติดๆแล้วนะครับ ถ้า FC ท่านใดที่ได้ติดตามอยู่ก็จะฮู้ดีเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม เดี๋ยวงวดนี้เฮาก็มาเบิ่งไปนำกันนะครับ ว่าปู่สิดับให้ตัวใด และสิมีตัวเด่นให้ตัวใดเนาะพี่น้องนะครับผม มีหลายสำนักที่ดอลลาร์ได้นำเสนอไป คันผู้ใดยังทันได้เบิ่งทันได้ชมก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้เด้อพี่น้องนะครับ ฝากไปอีกจักหนึ่งช่องทางก็แล้วกันนะครับ ช่องดอลลาร์ชาแนล ส่วนสำนักใดที่ดอลลาร์ยังทันได้ตามนะครับ ผมก็สิฟ้าวตามให้นะครับ บ่ว่าจะเป็นของเซียนบ้านม่วงนะครับ ที่ FC ได้สอบถามกันเข้ามา ของปู่กาฬสินธุ์นะครับ ได้มื้อใดก็สิฟ้าวลงให้มื้อนั้นพี่น้องนะครับ ผมรอติดตามรับชมกันแล้วกันนะครับ คลิปนี้เป็นตัวเลขแนวทางของปู่โนนสวรรค์นะครับ ผม เดี๋ยวดอลลาร์สิขึ้นหน้าจอให้เบิ่งไปนำกันนะครับ ตัวเลขแนวทางที่ปู่ได้เขียนให้กับทีมงานเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมทางทีมงานได้กรุณานำส่งมาให้ ขึ้นหน้าจอมาเลยข้างๆกันนี่แหละพี่น้อง นี่ครับผม อันนี้เป็นลายมือของปู่โนนสวรรค์พี่น้องนะครับ เดี๋ยวดอลลาร์ลอกให้เบิ่งใหม่อีกทีหนึ่งนะครับผม ปู่โนนสวรรค์ งวดวันที่ 16 สิงหาคม เดือน 8 นะพี่น้อง 2567 นะครับ ปู่ให้มานะครับ เป็นเลขติดนะครับ เลขติด มี 1 2 3 แล้วก็ 9 นะครับ มีโอกาสมานำกันถึง 3 ตัวนะครับ แต่งวดที่ผ่านมา มา 2 ตัวเท่านั้นนะครับ พี่น้อง ของปู่โนนสวรรค์ให้นะครับผม มา 4 กับ 6 งวดที่ผ่านมานะครับผม เลขวิ่งนะครับ คันผู้ใดอยากได้วิ่ง ปู่ก็ตัดออกมาให้นะครับ เป็นเลขวิ่งมี 2 ตัวครับ 3 กับ 9 นะครับ เอามาจากเลขติดนี่แหละพี่น้องนะครับ จับคู่ให้นะครับผม จับคู่ให้มี 19 91 นะครับ จับมาจากนี่แหละพี่น้องนะครับผม 29 92 นะครับผม แล้วก็ 39 93 นะครับ ปู่จับหลักเก้าให้พี่น้องนะครับผม มาจับใส่กับ 1 2 3 เน้นให้เม็ดเดียว คันผู้ใดอยากได้เม็ดเดียว ปู่ให้เน้นให้เลยนะครับ 39 นะครับผม ชุด 3 ตัวนะครับ ปู่ให้ 239 แล้วก็ 219 นะครับ ส่วนเลขดับตามสูตรนะครับ อันนี้ปู่ดับให้ตามสูตรเท่านั้นเด้อพี่น้องนะครับ กองฉลากไม่มีดับนะครับ ดับตามสูตร คันผู้ใดอยากเอาไปพิจารณาในการลดต้นทุนก็ได้นะครับผม มี 12 นะครับ 21 ปู่กลับให้พร้อมเลยนะครับผม 4 3 3 4 นะครับ อันนี้เป็นชุดดับเด้อพี่น้องครับ 4 0 0 4 นะครับ 7 5 5 7 นะครับผม 0 6 6 0 นะครับผม แล้วก็ 7 4 4 7 อันนี้เป็นชุดดับตามสูตรนะครับ กองฉลากไม่มีดับนะครับ ปู่ดับให้ตามสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับผม คันผู้ใดอยากเอาไปลดต้นทุนนะครับ ก็จะเอาไปพิจารณาพี่น้องนะครับ แต่คันผู้ใดอยากได้แบบเลขจับคู่เลยนะครับ ก็ตามนี้นะครับผม ที่ปู่จับให้ วงกลมให้เม็ดเดียวนะครับผม 9339 นะครับ แคปหน้าจอเลยพี่น้องนะครับ คันผู้ใดอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมหลายกว่านี้นะครับ สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ทางทีมงานที่ไปถ่ายทำเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพราะว่าดอลลาร์ก็ได้เพียงตัวเลขแนวทางเท่านั้น มาบอกมาเล่ามาเว้าให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับผม ต้องขอบพระคุณทางทีมงานทุกท่านนะครับ ที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ ชาแนล เอามาฝาก FC ทั้งช่องนะครับผม กราบสาธุปู่โนนสวรรค์นะครับ ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ให้กับ FC ให้กับญาติโยมเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม แล้วก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ ชาแนลนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันคู่ผู้สู่คนนะครับผม ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ แนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องนะครับผม ฝากไว้นำเด้อพี่น้องนะครับ ถ้า FC ท่านใดสนใจนะครับ เหรียญหลวงปู่ศิลา รุ่นเจ้าสัวพันล้านนะครับผมสามารถแอดไลน์และก็ทักแชทเข้ามาตามเบอร์ที่ดอลลาร์ได้ขึ้นให้เทิงหน้าจอพี่น้องนะครับผมทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับคันผู้ใดอยากรู้รายละเอียดเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเดี๋ยวดอลลาร์สิส่งรายละเอียดไปทางไลน์ให้นะครับผมอย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้าว่าดอลลาร์สิมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใดมานำเสนอให้พี่น้อง ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกนะครับผมสำหรับสำนักใดที่ดอลลาร์ยังให้ได้ตามก็ติดเฝ้าตามให้พี่น้องนะครับ FC ก็สอบถามกันเข้ามาหลายนะครับเลขหลักของเซียนบ้านม่วงนะครับผมเดี๋ยวไปหาคุณพ่อแล้วที่ไปสอบถามให้นะครับผมแล้วก็ ตัวเลขแนวทางของปู่กาฬสินธุ์นะครับที่ FC ได้สอบถามกันเข้ามาเพราะว่างวดที่ผ่านมาของปู่กาฬสินธุ์กับ6446นะพี่น้องเนาะนะครับผมรอติดตามรับชมกันก็แล้วกันพี่น้องนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางหลายๆสำนักถ้า FC ท่านใดนะครับอยากติดตามรับชมแบบจอๆจันๆสั้นๆนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ทางคลิปวิดีโอสั้นช็อตนะครับผมดอลลาร์สีนำเสนอไปไม่เกิน1นาทีนะครับจะเห็นตัวเลขเลยนะครับผมแบบจอๆจันๆสั้นๆพี่น้องบ่มีรายละเอียดหลายนะครับคันผู้ใดอยากรู้รายละเอียดก็เบิ่งในคลิปวิดีโอยาวก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับทางช่องดอลลาร์อาจจะมีรายละเอียดบ้างเล็กน้อยนะครับคันอยากรู้รายละเอียดแบบเต็มๆสามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ทางทีมงานที่เพิ่นไปถ่ายทำนะครับผมแคปหน้าจอเลยนะครับเดี๋ยวพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ